ความหมายและแนวคิดพื้นฐานของแต่ละระบบกฎหมายนะครับ กฎหมาย Common Law นะครับ เป็นกฎหมายระบบที่พัฒนาขึ้นในประเทศอังกฤษ และใช้กันแพร่หลายในประเทศที่เป็นอดีตอาณานิคมของประเทศอังกฤษครับ เช่น สหรัฐอเมริกา แคนาดา ออสเตรเลีย ซึ่งพื้นฐานกฎหมายเนี่ยจากคำพิพากษาของ บรรทัดฐานจากศาล ศาลจะตีความและวินิจฉัยคดีต่างๆ โดยใช้แนว คำพิพากษาที่ผ่านมาจากอดีตครับ ในส่วนของกฎหมาย Civil Law นะครับ จะเป็นระบบกฎหมายที่มีรากฐานจากกฎหมายโรมันผ่านการพัฒนาในระบบของประเทศฝรั่งเศสเยอรมัน แล้วก็ประเทศโซนแถบยุโรปครับ ซึ่งพื้นฐานของกฎหมายและลายลักษณ์อักษรเนี่ย จะเป็นการตราโดยฝ่ายนิติบัญญัตินะครับ โดยศาลจะมีหน้าที่การตีความตามบทบัญญัติของกฎหมายไม่ได้สร้างกฎหมายขึ้นมาเองครับ
บทบาทและหน้าที่ผู้พิพากษาและนักกฎหมายในระบบ Common Law และ Civil Law นะครับ โดยในระบบ Common Law นะครับ เป็นระบบไม่เป็นลายลักษณ์อักษร โดยในระบบนี้นะครับ ผู้พิพากษา มักมีบทบาทสำคัญ เป็นผู้ตัดสินและออกกฎหมายต่างๆ โดยในระบบนี้ประเทศที่จะใช้ระบบนี้ได้ต้องเป็นประเทศที่พัฒนาและประชาชนมีความยุติธรรมสูง เช่นออสเตรเลีย USA แล้ว บ้านใกล้เรือนเคียงเราครับคือสิงคโปร์ โดยนักกฎหมายของระบบนี้จะเป็น ทนายความผู้เชี่ยวชาญเพื่อหาข้อมูล ในการสู้คดีหรือคำพิพากษาต่างๆ เพื่อมาเป็นข้อมูลในการอ้างอิงเพื่อใช้ในคดีต่างๆนะครับ 2ครับระบบ Civil Law นะครับ ระบบที่ ประเทศไทยเราใช้กันอยู่ในปัจจุบันนี้ โดยระบบนี้ผู้พิพากษา ศาลต่างๆ จะต้องรวบรวมพยานหลักฐาน เพื่อมาตัดสินคดี ตามตัวบทกฎหมายนะครับ โดยต้องใช้เป็นลายลักษณ์อักษร ตามประมวลกฎหมายอาญา พิจารณาความอาญา เพื่อตัดสินชี้ขาดว่าฝั่งไหนผิดถูก โดยในส่วนนักกฎหมายของระบบนี้ จะเป็นผู้รวบรวม หลักฐานเพื่อจะนำ ขึ้น ขัดแย้งหรือขึ้นฟ้องต่อศาล โดย ผู้ที่จะรวบรวม หลักฐานมักจะเป็นทนายความ ตำรวจ หรืออัยการ เพื่อใช้มาเป็นสำนวนคดี สู้กันในศาลในชั้นศาล ครับ
ในส่วนของหัวข้อกระบวนการพิจารณาคดีนะครับ ระบบกฎหมาย Common Law ครับ จะใช้ ระบบกล่าวหา ในการพิจารณาครับ คือให้คู่ความนำเสนอ พยานหลักฐานแล้วให้ศาลตัดสินตามข้อเท็จจริงครับ ในส่วนของระบบ Common Law ครับ ทนายจะมีบทบาทในการนำเสนอ หลักฐานครับ แล้วก็ในระบบกฎหมาย Civil Law ครับจะเป็นการใช้ระบบไต่สวน คือศาลจะเป็นผู้รวบรวมข้อเท็จจริง และสอบถามพยานเองครับ ผู้พิพากษาในระบบนี้ผู้พิพากษาจะมีความ active มากกว่าในระบบ Common Law ครับผม การจัดระบบกฎหมายนะครับ ระบบกฎหมายแบบ Common Law ไม่จัดเป็นประมวลกฎหมายครับ เพราะว่าไม่มี ประมวลแพ่งแบบชัดเจนครับ แยกกฎหมายออกเป็นหลายเรื่องครับ เช่น พระราชบัญญัติและคำพิพากษาครับ ส่วนระบบกฎหมายแบบ Civil Law จะเป็นประมวลกฎหมายอย่างเป็นระบบครับ เช่น ประมวลกฎหมายแพ่ง ประมวลกฎหมายอาญาครับ กฎหมาย Civil Law ถูกจัดหมวดหมู่และมีลำดับชัดเจนครับ
การแพร่หลายของระบบครับ ระบบ Common Law นะครับ จะใช้ในประเทศ อย่างเช่นอังกฤษ สหรัฐอเมริกา ออสเตรเลีย อินเดีย เป็นต้นนะครับ ส่วนระบบ Civil Law นะครับ ก็จะใช้ในประเทศในแถบประเทศ ยุโรป เช่นประเทศฝรั่งเศส เยอรมนีนะครับ แล้วก็ ละตินอเมริกา ครับ ก็จะใช้ กฎหมายระบบ Civil Law นะครับ แต่ก็ยกเว้นในบางประเทศนะครับที่ได้ อิทธิพลของระบบ Common Law มานะครับ แล้วก็ ประเทศ ในโซน ทวีปเอเชียนะครับ ก็ จะมีใช้ระบบ Civil Law ในบางประเทศ เช่น ญี่ปุ่นและไทยนะครับ แล้วก็ต่อไปหัวข้อ ตัวอย่างความแตกต่างในชีวิตจริง ครับ ในกรณีที่ไม่เคยมีเหตุการณ์เกิดขึ้นมาก่อนนะครับ ก็คือ ในเรื่องหนึ่งระบบ กฎหมาย Common Law นะครับ ศาลนะครับก็อาจจะสร้างบรรทัดฐานใหม่ขึ้นมาได้ครับเพื่อใช้ในการตัดสินคดีนะครับ อย่างเช่นในคดีที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็ ต่อไประบบกฎหมาย Civil Law นะครับ ศาลนะครับจะต้องหาบทบัญญัติ ที่ใกล้เคียงที่สุดมาใช้นะครับ หรืออาจจะตีความ อย่างระมัดระวังได้